พอมีรถทั้งวันไม่มีเวลาว่าง
<laughs> เนี่ย
แค่นี้เป็นเป่าก็สี่ตัวแล้ว
นี่ขนาดว่าไม่ ขนาดว่าอีสานครับ
นี่เป็นลิงนครชมพู่เนี่ย
อ๋อ
ลิงตีโซนนำเที่ยวนครชมพู่
เดี๋ยวอีกสองคันนี้ไป85ก็ใกล้มาอีก
อืม วันนี้ทั้งวันเลย
<laughs>
สถานี Banpong สถานี Banpong ทุกสถานีรอลงแต่ขึ้นลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับรถจากเส้นทางชาลาขึ้นครับรถ จากเบอร์ที่351นะครับต้นทางธนบุรีต้นไปสถานีราชบุรีครับ351นะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานี นครชุมคอนทางคตโพธารามในสถานีลำดับต่อไปครับ